หนูเคยได้หนูเคยฝันแบบนี้ได้ หนูเคยฝันว่า หนูไปวัด แล้วก็ไม่ออกหัน เอาผ้าถ้อยนี่แหละเฮ้อหนูเต็มท้ายรถเลย
โอ้
หนูว่า
ว่าถ้อยเนาะ
เอ้าบ่เป็นเตอขนาดหนูบอกว่าบ่เป็นเตอนะ
อืม
แต่เขาเจ้ากระโจมเฮ้อจนเต็มรถ
จมให้เนาะจมให้
หนูก็ละย่านน้ำแกงมันเฮียเสื้อรถพร้อม
โอ้
แต่ว่า งวดนั้นก็อ
มันออกมันออก มันออก 45
อกทะเบียนท้ายรถหนู
โอ้
45หนูได้สองใบแล้วจ้อย
อืม
โอ้สองใบเนาะ
มีคนเอื้อนไปเอารถพี่บ่รู้สิซื้อ พี่เอาอายุพระธาตุพนมสี่ค่ะวะมันก็ตรงกับท้ายรถหนูบัดนี้
โอ้
หนูก็เลยได้งวดนั้นนะ
อืม นี่ก็ปริศนานี่
แต่ตอนนั้นก็บ่ได้กิน
อันนี้ก็ปริศนาคือกันนั่น <laughs> ปริศนาอันกันโอ้ปริศนาเบิ่นมันนี่
ตัวนั้นแล้ว
ปริศนาแล้ว
ตัวเล็กก็เอามาลด คือกัน
เลขปริศนาเนาะ
ค่ะ มีช่วงคลิป
อืมในช่วง
ปริศนาฝันเห็นแล้วเป็นมงคลอยู่ ฝันดีอยู่
ฝันดีค่ะ
ฝันนำยกเพิ่นยกพาเข้ามาให้
ค่ะ หนูยังรู้สึกว่าหนูฝันดีเลย
ฝันดีแหละ ฝันดีที่ว่าเพิ่นยกพาเข้ามาให้แปลว่าดีแหละ
ตื่นมาอารมณ์มันอารมณ์ดีใจอารมณ์มัน
โอ้
อันนั้นยังอยู่
อืม ฝันเนาะ ฝันเพิ่นเอาให้เนาะ
แล้วก็ฝันนี่แหละ อันนึงก็คือช่วงนี้ฝันได้อยู่อะนะคะ ไปเอาของดีก็
อืมฝันได้เนาะ ฝันได้
ได้ค่ะนะ
อืม
แต่ว่าเจ้าของไข้ก็บ่เป็นเตออันวัคซีนอันนี้หนูเว้า
วัคซีนเนาะวัคซีน
มันเป็นนะวัคซีนหนูเว้า
วัคซีนเนาะ
อันนี้จอยโควิด-19ก็ได้วัคซีนก็ได้
อืม
จุดรอ
ว่าแล้วค่ะก็เห็นมันเปลี่ยนหน้า อัตโนมัติ อันนี้พิกเจอร์ยังเป็นแบบนี้เลย ไอ้รูปภาพนะมันเปลี่ยน แล้วก็บันทึกเสียง บันทึกเสียงก็เปลี่ยนจอย เนี่ย มันเป็นตัวไหนวะ เนี่ย เป็นตัวเนี้ย เนี่ย ตอนแรกตอนนั้นมันจะเป็นคลื่นใช่ไหม อีกสิไปนะ เพื่อนยังบอกว่ากูลดหุ่นน้อยน้อยลงมันเพลีย
นี่มันตั้งตัวบีขึ้นนี่มันตั้งตัวรถเลย ใหญ่ขึ้นอีกกูกูเป็นอ๋อ
มันก็พอได้ล่ะ
กูเคยเห็นกู
ก็บ่อ้วนได้ล่ะจ้ะ มันขี้โพนออกซื่อๆว่ะ
ดี รู้สึกดี
คิดอะไรไม่ค่อยได้เราเริ่มเจ็บคอ
ต่อฮะ โอ้
โอ้สองตัว
อืม ต่อ ต่อเงินต่อทอง ต่อโชคต่อลาภ เอ้ามาคบกันนี้
ต่อคือเธออย่างกันสัน
อืม
เอาต่อตัวนี้หมี ต่อก็กัดกันเป็นเนาะ หรือมันพยายามออกวะ
มันนะออกอยู่นะโปมันมาคบกันจากนี้เอง
มันกัดกันว่ะทำไมต่อกัดกันน่ะ
มันอะไรไล่คบขนาดคนนะ
มันขบหรือมันจะผสมพันธุ์นะ ต้องกูเบิ่งก่อนนะกูทายเอาต่อก่อนนะ โอ้โอ้โอ้ ตอด
ต่อ
ลงมาหากูเลย
มันตัว
เพิ่นได้กินของหวาน
มันหนีกันค่ะ
เพิ่นได้กิน เพิ่นได้กิน
ลงมาหาอัน
เพิ่นได้กินเพิ่นได้กินของหวาน
เป็นปีนะที่
เนี่ยมะกล้วยนี่นะมากินมะกล้วยนี่
มันเป็นเลขนะ
นี่มะกล้วยให้ว่ายิน เพิ่นมาตอมมะกล้วย เพิ่นมักมะกล้วยกับลำไยเพิ่นมัก
เก็บตอนหนูมาเลย
บุญหลายบุญหลายเนาะเก็บซ้ำเติมเนาะ <laughs> บุญหลายบุญหลาย
ต่อหนูต้องได้เรื่องแต่ดีๆ
ต่อเขาเจ้าเลี้ยงต่อเพิ่นเลี้ยงต่อเพิ่นเลี้ยงน้ำบ้านนี่ล่ะ ต่อเลี้ยง
โอ้ตัวหันไล่ตัวนี้ออกมา
งานเลยฮะนั่นแหละ
แย่งอาหาร
แย่งอาหารกัน
โอ้มาเป็นคู่ต่อก็ตีกันไข่ก็ตีกัน
มึงเข้าใจไหม
เห็นไหม
เอ้ากูเป็นอะไรกูต้องมาดูนี่ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะชนะ
นั่นแหละ โอเค
ตัวเสมอ แต่กูต้องพลังเยอะกว่า เล่ห์เหลี่ยมกูเยอะกว่ากูถึงจะชนะมึงอ่ะ มันเป็นสัจธรรมเข้าใจไหม
เลขล่างเลขล่าง3 83เมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
83 83
มันแย่งมากล้วยมั้ง
อืม
บ่ออกได้ตัวหันจ่อยเฝ้า
วกไปวนมาได้เลขคุณเนาะ
ค่ะ
เอาคุณมือนี่วกไปวนมาเลข
ค่ะ
นำมาทันเนาะ
มันก็ออกตัวเก่าลงไปลงมาอยู่นี่แหละค่ะ
นั่นแหละตัวเก้าเบิดปี ปีตัวเก้า วกไปวนมาได้ตัวเก่าเนาะ กูซื้อนำมาทันเนาะกูค่ายนำทันโพด
คือถือตาแท้นอกระสอบนี้จะอยู่จะถึงแหละ กระสอบหมูนี่
อืมจังวะ
ฮะ เอาค่ะ กระสอบหมูนี่อยู่แต่ถึงแล้วค่ะ
ผสมหัวอาหารหมู
ก็ถ้าดนแล้วนี่
หันหนูคือจะก็เห็นเมื่อกี้นี้
อันนี้สั่น ห้อยไว้ดนแล้ว
หันเห็นบ่บ่เห็นได้แต่ละมื้อมื้อนี้
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง
กระเป้กระเป๋า
ค่อยเลี้ยวไปค่อยเห็นแบบ
นั่นเลยสั่นแม่น่ะ
คือถึกตาแท้นอ
ห้อยไว้ประจำ ห้อยไว้ประจำอยู่
หันบ่เห็นเด้อจ้อย
อืม อืม
มึงเห็นไหม
อืม ไม่ได้สังเกตอืม
วันนี้เพิ่งเห็น
อันนี้สั่น
151
151 151
กระสอบก็ได้ตัวบักอยู่
นั่นน่ะ
เนาะ <laughs> ฮู้ละสันเลขนำหันคือเลขนี้
อืม
ต้องคือตัวลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะแฟนๆช่องรวยโชคทุกท่านนะคะ รวยโชคก็ มีแนวทางโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 มาฝาก แฟนๆรวยโชคนะคะ แฟนช่องท่านใดที่แวะเวียนเข้ามารับชม แนวทางโชคลาภของรวยโชคก็ พระอาจารย์ที่บ้านรวยโชคนะคะท่านให้บอกว่าเอา2ตัวนะคะ ทีนี้เลข2ตัวท่านบอกว่านะคะ เมื่อวานรวยโชคลงให้เป็น ปริศนานะคะ อันนี้ก็ปริศนาเหมือนกันท่านบอกว่าแต่ว่า เมื่อวานนี้3ตัวนะคะ เมื่อวานนี้เป็น3ตัว แต่ว่าวันนี้มีแนวทาง2ตัวมาฝากนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ชัดๆเลยนะคะ ก็ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ มันจะเหมือนว่ามันมี เลข64อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวใหญ่ๆข้างนอกก็จะเป็นเหมือนเลข6อีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนเลข6อีกทีหนึ่ง เหมือนมันซ้อนกันอยู่นะคะ เหมือน เลข6ตัวใหญ่แล้วก็มี64อยู่ข้างในนะคะ ที่รวยโชคเห็นนะคะ รวยโชคเห็นประมาณนี้นะคะ ก็แนวทางโชคลาภนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโชคลาภเท่านั้น เอาไปประกอบกับที่เราได้มาหลายๆที่นะคะ รวยโชคจะกลับด้านให้ดูนะคะ ถ้ากลับฝั่งนี้มันก็เหมือนจะเป็น9นะคะ 94นะคะ เป็น94 64ก็ตัวเดียวกันนะคะ แนวทางโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ของรวยโชคนำมาฝาก FC รวยโชคนะคะแฟนๆช่องรวยโชคท่านใดที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่า อันนี้เป็นปริศนาเอาไปเสี่ยงดูก่อนนะคะ เอาไปเสี่ยงดูก่อน ไปเสี่ยงใต้หมอนลองดูก่อน ท่านว่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรวยโชคก็จะมี ตัวเลขทดลองออกของท่านนะคะ ตัวเลขทดลองออกของท่านมาฝาก ติดตามไว้นะคะ ติดตามรวยโชคไว้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรวยโชคนะคะ รวยโชคก็จะมีรวยรายวันลงให้ดูเหมือนเดิมนะคะ รวยรายวันรวยไปด้วยกันกับรวยโชคก็แนวทางฮานอยนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ขอให้เราซื้อขายมีกำไรค่ะ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ